แล้ว Civic FC สีขาววันนี้เลยไปจัดสีดำมาให้ทุกคนมาใหม่นะครับ คันนี้ได้โลโก้ S แดงด้วยเป็นไง คันนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วปี 2019 ราคา 779,000 เท่านั้น ตกผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะทุกคน และดูตัวรถคันนี้ดูความสวยความดุดันของเขา นี่เปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับทุกคนได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะ และคันนี้ผมบอกเลยว่ามีไฮไลท์นิดนึงด้วย แต่ยังไม่โชว์เดี๋ยวค่อยโชว์ ลองดูภายในซะก่อน ภายในจะเป็นสีครีมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราทำการ clean เบาะ clean ทำความสะอาดให้มันจะใสและสวยกว่านี้นะครับทุกคนอ่ะดูด้านหลังเบาะหลังนะครับ เห็นไหมเบาะร่องรอยไม่มีรอยแตกหรือฉีกขาดนะ เพราะเราเล่นรถแบบว่ารถไม้น้อย สภาพสวยๆกิ๊บกิ๊บแบบนี้นะทุกคน และคันนี้มาดูด้านท้ายซะก่อน ด้านท้ายมีอะไรเหรอคุณไอซ์ไม่มีอะไรหรอก ไม่อยากจะโชว์หรอก แต่อยากให้ดู เอ้าดูเฮ้ยอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ก็มันมีตู้มาไง